สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวของ Glock 43X รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นปืนพกสำหรับการพกซ่อนที่ยังคงรักษาความเรียบง่าย ความเชื่อถือได้และสมรรถนะที่ทันสมัยในขนาดกระทัดรัด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Glock 43X ยังคงใช้โครงแบบ slimline ที่หลายคนชื่นชอบสำหรับการพกติดตัวในชีวิตประจำวัน มาพร้อมสไลด์เคลือบ NDLC สีดำที่เพิ่มความทนทานและป้องกันการเกิดสนิม ส่วนโครงโพลิเมอร์ทำให้ตัวปืนมีน้ำหนักเบาโดยไม่ลดความแข็งแรง ด้ามจับถูกออกแบบให้ยาวขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ Glock 43 รุ่นเดิมทำให้จับถนัดมือมากขึ้นแม้สำหรับผู้ที่มีมือใหญ่ พื้นผิวของด้ามจับให้การยึดเกาะที่ดีโดยไม่ระคายมือ ด้านรูปลักษณ์โดยรวมยังคงความเรียบง่ายแบบเฉพาะตัวของ Glock พร้อมกับโครงสร้างที่เน้นการใช้งานสำหรับด้านสมรรถนะ Glock 43X ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร และบรรจุได้ 10+1 นัด ซึ่งถือว่าโดดเด่นสำหรับปืนขนาดกระทัดรัดเช่นนี้ แรงถีบมีน้อยและควบคุมได้ดีด้วยด้ามจับที่ยาวขึ้น และการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้ยิงซ้ำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ลำกล้อง Glock Marksman Barrel ให้ความแม่นยำยอดเยี่ยมในระยะป้องกันตัว ส่วนไกปืนให้ความรู้สึกนิ่งและมีจุดรีเซ็ตชัดเจนทำให้ยิงได้เร็วและแม่นยำเมื่อพูดถึงจุดเด่นเฉพาะตัวรุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมศูนย์เล็งกลางคืนจากโรงงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในสภาพแสงน้อย และรางเสริมใต้ลำกล้องก็สามารถติดไฟฉายหรือเลเซอร์ขนาดเล็กได้ ซึ่งหาได้ยากในปืนขนาดเล็กแบบนี้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือสามารถใช้งานร่วมกับสไลด์ของ Glock 48 และอะไหล่เสริมจากตลาดได้หลากหลาย ผู้ใช้สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ ความน่าเชื่อถือในการทำงานแม้ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย เช่นฝุ่นความชื้นหรือการยิงจำนวนมากยังคงเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Glock เป็นแบรนด์ที่คนไว้วางใจสำหรับราคาของ Glock 43X ปี 2025 จะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 22,000 บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่จัดจำหน่ายและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม จัดว่าเป็นปืนระดับกลางที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุดทั้งในด้านสมรรถนะและความน่าเชื่อถือ สรุปแล้ว Glock 43X รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหาปืนพกสำหรับพกซ่อน ด้วยขนาดที่บางจับถนัดมือความจุกระสุนที่ดีศูนย์เล็งกลางคืนที่อัปเกรดและความทนทานระดับตำนานของ Glock ทำให้เป็นอาวุธที่ผสานระหว่างความสะดวกและประสิทธิภาพได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหาปืนพกซ่อนรุ่นใหม่ หรือจะซื้อปืนพกครั้งแรก Glock 43X ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่าคุณเคยใช้ 43X หรือคิดจะซื้อหรือไม่และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวดีอีกมากมาย